มาอีกหนึ่งข่าวปิดท้ายคุณผู้ชมนะครับสำหรับแม่ชมของเราหลายๆคนเนี่ยตั้งแต่ที่แม่ชมเนี่ยคลอดลูกสาวมาหลายๆคนเนี่ยก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่แม่ชมจะเปิดเผยหน้าลูกสาวแสนสวยอย่างน้อง
อืม
Abigail นะครับล่าสุดเลยนะครับชมพู่เนี่ยได้เผยโฉมหน้าลูกสาวให้เห็นกันแบบชัดๆแบบ Full HD เลยคุณผู้ชมนะครับเป็นครั้งแรกผ่านทางโซเชียลนะครับ และที่สำคัญพร้อมกับโมเมนต์สุดแสนจะอบอุ่นของน้องเกลคุณผู้ชมนะครับในอ้อมกอดของแม่ชมพ่อน็อตที่สายตาละมุนหลงรักลูกสาวคนนี้มากๆคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สุดแสนประทับใจเลยก็มีสายฟ้าพายุก็ถ่ายด้วย
อืม
คู่กับน้องสาวคนสุดท้องนะครับต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ของครอบครัวรังสีพิพัฒน์จริงๆคุณผู้ชมนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยก็ลุ้นกันตั้งแต่แม่ชมท้องลูกคนที่3ว่าจะชื่ออะไรจะคลอดเมื่อไหร่พอคลอดออกมาปุ๊บแม่ชมก็โพสต์มาเป็นคลิปก่อนเป็นคลิปเสร็จปุ๊บท้ายคลิปก็ให้เห็นแค่อุ้งมือของเด็ก
เอออย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก
ก็รอไปสักระยะหนึ่งก็เปิดเผยหน้าเห็นหน้าลูกสาวสรุปชื่อน้อง Abigail ใช่ไหมแอบิเกล
แอร์ แอร์ เราก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกนะเออ Abigail อะไรประมาณนั้น
แอบิเกลนะคุณผู้ชมนะถ้าใครอยากส่องความน่ารักต้องบอกว่าส่อแววเป็นซุปตาตัวน้อยเลยนะครับสำหรับลูกสาวคนสวยของแม่ชมนะครับน้อง
อืม ค่ะ
Abigail นะครับงานนี้หลายๆคนก็โอ้โห
เออ
IG แทบแตกอ่ะกดไลค์ส่งอีโมจิหัวใจหนึ่งในนั้นก็เป็นเรา
เนาะ ใช่แล้วเราเห็น
ที่เราก็ตามลุ้น
มันน่ารักแล้ว รูปใกล้ๆอ่ะเนี่ยฝันว่าหน้าเหมือนพายุมาก
หน้าเหมือนพี่ยุเนาะ เหมือนแฝดสามเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะแล้วผมอ่ะ
เหมือนแฝดสามเลยอ่ะ
ผมอะเธอ
ผมดกดกมาก
ผมแบบ โหยผมหนามากนี่ค่ะใครทายผิดหลายคนก็คิดว่าจะสายซอฟต์ใส่รุ้งบ้างอะน้ำฝนบ้าง
ฉันก็คิดมาตอนแรกว่าชื่อสายฝนหรือเปล่าเพราะพี่เขาชื่อสายฟ้าชื่อพายุน้องอาจจะชื่อสายฝนทุกอย่างผิดหมดเลยคุณผู้ชม
เออ ค่ะ เออ มาอย่างรุนแรง
โอ้ยมันมี pattern เลยนะที่มาของลูกที่จะมาชื่อนี้
อืม
เป็นการเกิดพายุลูกนี้ที่ประเทศอะไรตอนนั้นแล้วมันแค่นั้นยังไม่พอ
อืม ค่ะ
พายุที่เกิดเนี่ยมันมีทั้งสายฟ้าแล้วก็พายุมามันคล้องจองกันหมดเลยก็มาเป็นชื่อลูกนี้เป็นน้องสาวคนสุดท้อง
ก็เลยมารวมกัน เลิศมากมี story มีที่มา
เห็นไหมไม่ธรรมดานะ
นะคะ ไม่ธรรมดาแม่น่าจะคิดแล้วคิดอีกแหละ
สมกับแบบ
ว่า
fashionista เมืองไทยจริงๆเลยชื่อลูกก็ต้องไม่ธรรมดา
เออเออ เนาะเขาคิดมาแล้วไงค่ะอ่ะออกมาน่ารักน่าชังค่ะเป็นขวัญใจพี่ๆอย่างพวกเราต่อไปนะคะ
ครับ